กางเต็นท์ท่ามกลางป่าสน เดินชมร่องรอยของประวัติศาสตร์และลานหินปุ่ม นั่งชิงช้ารับลมหนาว ชมทุ่งดอกกระดาษอันสวยงาม
กล่องละ 40
40 บาท
กล่องละ40ครับ
ทริปนี้เราออกเช้าครับ ตี 4:30 เพื่อไปให้ถึงลานกางเต็นท์ก่อนเที่ยงครับ กับระยะเวลาทั้งหมด 7 ชั่วโมง
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปตามล่าตราอุทยานนะครับ ก็วันนี้จะไปภูหินร่องกล้านะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมใช้เส้นทางอำเภอตากฟ้านะครับเพื่อจะไปเส้นนี้นะครับ ที่แรกว่าจะไปเส้นภูทับเบิกแต่เส้นนั้นเราเคยขับกันบ่อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูเส้นทางนี้กันนะครับว่าทางมันจะสะดวกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ ระหว่างทางครับ แวะเติมพลังครับร้านนี้อร่อยมากต้มเลือดหมูเฮียเล็ก นี่ครับต้มเลือดหมู อันนี้ถ้วยละ60 บาทนะ บอกเลยว่าร้านนี้เด็ดอยู่ตรงสิงห์บุรีนะครับ สิงห์บุรีอยู่ก่อนถึง ป้อมตำรวจทางหลวงอ่ะ ผมมาแวะกินประจำมาปุ๊บแล้วก็แลก เป็นคูปองนะ แล้วก็ไปเดินซื้อได้เลย60 บาทอร่อยมากนะครับร้านนี้ แนะนำ
สำหรับท่านที่เดินทางมาจากกรุงเทพ ผมแนะนำให้มาเส้นนี้ครับ วิ่งมาอยุธยาตัดเข้าอำเภอตากฟ้า แล้ววิ่งตรงไปอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็วิ่งไปต่อที่อำเภอนครไทย จากคนที่เคยเดินทางมาทั้งสองเส้นทางไม่ว่าจะเป็นหล่มเก่า หรือเส้นนี้ผมมองว่าเส้นนี้วิ่งง่ายสุดครับ ขับไม่ยากทางไม่ชัน หลังจากที่เราวิ่งผ่านด่านแรกมาวิ่งอีกประมาณ 20 นาทีก็จะถึง ลานกางเต็นท์ครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องแวะจ่ายค่ากางเต็นท์ก่อนนะครับ หรือถ้าเราลืมก็สามารถจ่ายอีกทีตอนเช้าได้ครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่ สะดวกสบายครับ เราสามารถขับรถขึ้นมาจอดด้านบนใกล้ๆกับลานกางเต็นท์ และสามารถขนของลงเข้าสู่ลานกางเต็นท์ได้เลย สะดวกสบายกับนักท่องเที่ยวครับ
โอเคครับกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยครับโอ้ยเหนื่อยมากเลย ตอนแรกกะว่าจะไม่กางทับ แดดแรงไปหน่อยนะครับ เหนื่อยตรงกลางทับนี่แหละนี่เสร็จแล้วเต็นท์ ก็ตอนนี้ก็ถือไม่ค่อยร้อนมากนะครับก็ประมาณ26องศา27องศาประมาณนี้นะครับ ก็บรรยากาศก็โล่งๆครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่วันหยุดก็ คนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ท่ามกลางป่าสน นี่โล่งหมดเลยนะครับ รอบเต็นท์ผมนี่โล่งโล่งหมดเลย แม่บ้านทำอะไร
เตรียมที่นอน
<laughs> ร้อนหรือเปล่า
หนาวหนาวร้อนร้อน เรียบร้อย
นี่ครับงานของแม่บ้านครับ เราก็ให้เขาจัดแจง ที่นอนไปเราก็ นะครับกางเต็นท์ลงแรงนะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับลานเลยนะเดินลงมาก็จะมีเลยครับแบ่งห้องน้ำชายหญิงชัดเจนครับ ลานกลางเต็นท์ก็อยู่ตรงนี้เนาะ ลงมาก็จะเป็น ห้องน้ำเลยนะครับนี่แบ่งชายหญิง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดล้างจานนะครับ ล้างจานล้างหม้อ
อยากกลับบ้านน้ำกินครับ
อันนี้เป็นเมนูอุทยานนะ
หิว
เราไม่ได้เตรียมอะไรมานะวันนี้เตรียมแค่
หิวก็
หมูชาบูถุงเดียว
หลังจากที่เรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จ ผมก็ได้นั่งดูทิศของพระอาทิตย์ตก เพื่อที่จะพิจารณาว่า จะขึ้นลานหินปุ่ม ในช่วงเวลาไหนดี ซึ่งถ้าเรามาช่วงเช้าเราจะไม่เห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้น และถ้ามีลมแรงก็จะไม่เห็นทะเลหมอกอีก ก็เลยตัดสินใจมาดูวิวพระอาทิตย์ตกในช่วงเย็น เราจึงตัดสินใจที่จะเดินทางขึ้นมาลานหินปุ่มในช่วงเวลาบ่าย 4 โมงเย็น
ตอนนี้เราก็เดินมั่วอยู่นะ <laughs> เราจะไปลานหินปุ่มมันก็ไม่มีป้ายบอกนะ ก็เดินเดินดูก็พอมีอยู่ครับนี่ป้าย เดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ บรรยากาศด้านบน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปลานหินปุ่มกันนะครับช่วงเย็น ตอนนี้ก็ บรรยากาศก็ 4:30 ครับ ก็น่าจะมีเราขึ้นมาแค่2 คนนะ ยังไม่เห็นใคร นี่เจอป้ายแล้วทางนี้ เราก็เดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับเขาจะมีป้ายบอกทางอยู่นะครับเรื่อยๆ เราก็เดินไปตาม ทางได้เลย ที่เห็นไกลๆตรงโน้นจะเป็นผาชูธงนะครับ
โอ้น้ำในรองเท้ามันมาจากไหน กรุณาเราล่องหินลึก
โห ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยเดินเข้ามา ลานหินปุ่ม ถึงแล้วครับลานหินปุ่ม บรรยากาศด้านบนครับ ความ แปลกนะครับที่ธรรมชาติ สร้างสรรค์ขึ้นแต่เป็นความแปลกที่สวยงามนะครับ มันก็จะเป็นหน้าผาที่ค่อนข้างชันนะครับ เรามายืนอันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับลมปะทะใบหน้าเบาๆเย็นๆ มีเยอะนะครับฝั่งนี้ก็มีอีก เนี่ยนะ ลักษณะหินปุ่มก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาขึ้นมาได้ไงนะ ก็ ค่อนข้าง แปลกดีนะครับ นี่ครับ โอเคครับก็ ตอนนี้ก็ 5:30 แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับกันนะครับมันต้องใช้เวลาเดินอีกประมาณเกือบ20 นาทีกว่าจะถึงรถนะครับก็ วันนี้ก็จริงๆตั้งใจจะถ่ายวิวพระอาทิตย์ตกเป็น timelapse เก็บไว้นะครับแต่เพิ่นเราไม่รู้ว่า ตอนกลางคืนมันสามารถที่จะเดินกลับได้หรือเปล่าเพราะมันไม่มีไฟนะครับแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายด้วย ก็เลยเสียดายว่าจะเก็บ timelapse ก็เดี๋ยว เก็บรูปภาพเก็บคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูเยอะครับก็เดี๋ยวไปดูกันหลังตัดต่อครับไปกลับกัน
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่งดงามไปด้วยธรรมชาติที่หลากหลาย ทั้งป่าไม้น้ำตกภูผาและลานหินรูปร่างแปลกตา แต่ใครจะเชื่อว่าดินแดนแห่งนี้ อดีตเคยเป็นสมรภูมิแห่งการสู้รบในช่วงปี 2511 ถึง 2525 ภูหินร่องกล้านอกจากจะเป็นป่าเขารกชัฏแล้วยังถือเป็นหนึ่งในพื้นที่สีแดงที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย ระหว่างการสู้รบของคนสองกลุ่มคือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับฝ่ายความมั่นคง บทสรุปของการสู้รบไม่ปรากฏผลแพ้ชนะ เพราะสุดท้ายฝ่ายความมั่นคงประกาศใช้การเมืองนำการทหาร เปิดโอกาสให้เหล่านักศึกษาประชาชนที่หนีเข้าป่า กลับคืนสู่เมืองมาช่วยกันพัฒนาชาติไทย หลังจากนั้นมาดินแดนภูหินร่องกล้า ก็ได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติ ลำดับที่ 48 ของประเทศไทย และจากดินแดนที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย ก็กลับกลายเป็นเส้นทางท่องเที่ยวตามรอยผู้กล้า ที่ปัจจุบันกลายเป็นตำนานให้คนรุ่นหลัง ได้ศึกษาเรียนรู้ควบคู่ไปกับความงามของธรรมชาติอันบริสุทธิ์
บรรยากาศเช้าๆครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าป่าสนครับ บรรยากาศเงียบๆเมื่อคืนฝนลงครับ แต่ตกไม่แรงครับ อุณหภูมิตอนเช้าประมาณ 20 องศา
หลังจากเราเก็บเต็นท์เสร็จ เราก็ออกเดินทางมายังโครงการพระราชดำริ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากป่าสนลานกางเต็นท์ ใช้เวลาเดินทางเพียง 5 นาทีก็ถึง ที่นี่จะมีดอกกุหลาบให้ถ่ายรูป ซึ่งช่วงที่สวยงามที่สุดจะเป็นช่วงเดือนธันวา มกราคม
แป้งน่าจะ เป็นแป้งสาธิต
กล่องละ 40
40 บาท
กล่องละ40ครับ <laughs>
อืมแบบ
40 บาท
อันนี้ถ้ายังไม่กินใช่2
อันนี้เก็บไว้ได้หลายวันเนาะ
วัน2-3 วันหวานไหม
อืม
โอ้ 40 บาทครับ
ลูกเล็กก็หวานนะ
ใครจะรับหิ้วบ้างเนี่ย
ร้านอยู่นี่แหละค่ะพี่
นี่ครับเราเหมาหมดเลยนะครับ8 กล่อง
คะ
กล่องละ 40 บาท
ไม่รับสายเหรอคะ
8 กล่องครับเหมาหมดเลยครับ
ค่ะขายค่ะพี่ ค่ะ
16 16 32ใช่ไหม ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับทริปตามล่าตราอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ